ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะสำหรับคนที่สำหรับใครที่เปิดดูคลิปนี้อยู่นะคะ นี่คือฟีน่าปัตตานีนะคะ ฟีน่าแม่ค้าออนไลน์เหมือนเดิมเนาะ ฟีน่าเป็นตัวแทนจำหน่ายที่จังหวัดปัตตานีนะคะ ทุกสินค้าฟีน่าก็เป็นตัวแทนจำหน่ายที่มีบัตรตัวแทนนะคะ เป็นสินค้าที่เป็นของแท้นะคะ อ่ายกตัวอย่างเลยอ่าร้านฟีน่าตอนนี้มันก็มีหลายหลายสินค้าหลายตัวมากนะคะ สำหรับคลิปนี้ฟีน่าจะอาจจะไปเร็วอาจจะให้ลูกค้าเข้าใจเร็วนิดนึงนะคะ ตัวนี้คืออะไรก็คือตัวนี้เป็นน้ำมันอูฐซึ่งน้ำมันอูฐเนี่ยเป็นน้ำมันนวดเพิ่มขนาดของผู้ชาย ตอบโจทย์สำหรับใครที่มีความต้องการอยากเพิ่มขนาดน้องชายนะคะ ให้ เพิ่มขนาดในด้านความใหญ่หรือว่ายาวอะไรประมาณนี้เนาะคือสามารถทักมาสอบถามมาปรึกษากับแม่ค้าได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อไปแม่ค้าจะมีวิดีโอในการสอนนวดให้วิธีสอนวิธีนวดให้นะคะ ในแต่ละบุคคลเลยนะคะ ซึ่งในหนึ่งขวดนี้ปริมาณสามสิบมิล สามสิบมิลสามารถใช้ได้หนึ่งเดือนเต็มนะคะ ลูกค้าก็คือวิธีใช้แนะนำนะคะ อันนี้ฟีน่าจะบอกคร่าวๆเนาะ หนึ่งขวดเนี่ยแนะนำว่าในแต่ละหนึ่งวันเนี่ยลูกค้าสามารถนวดได้หนึ่งครั้งหรือว่าสองครั้ง ยกตัวอย่างเช่นเช้าแล้วก็ก่อนนอน หากว่าลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่สะดวกในการแบบว่าไม่สะดวกตอนเช้านะคะ อย่างที่ฟีน่าพยายามอาบอกให้กับลูกค้าประจำอยู่เนาะว่า ถ้าหากว่าใครที่ไม่สะดวกนวดตอนเช้านะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เราหันมานวดทุกคืนก่อนนอนนะคะ ย้ำนะคะ ทุกคืนก่อนนอน ซึ่งน้ำมันอูฐขวดเนี้ยปริมาณสามสิบมิลราคาแปดร้อยห้าสิบบาท ฟีน่าการันตีเลยนะคะ ว่ามันจะเห็นผลตั้งแต่หนึ่งสัปดาห์แรก หรือภายในหนึ่งขวดเนี่ยแปดร้อยห้าสิบบาท การันตีว่ามันเห็นผลจริงๆ หากว่ามันไม่มีความมั่นใจ มันไม่สามารถเห็นผลได้ มันไม่สามารถเพิ่มขนาดได้เอาตรงๆนะ ฟีน่าเองก็คงไม่ไม่เอามาขายจนถึงทุกวันนี้นะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าลูกค้าเนี่ยตอบโจทย์เยอะมากนะคะ รีวิวเยอะมากนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใหม่นะคะสำหรับลูกค้าคนใหม่เนาะ ที่สนใจนะคะ บอกเลยน้ำมันขวดเนี้ยมีอย.ปลอดภัย ไม่มีผลข้างเคียง ย้ำนะคะ ไม่มีผลข้างเคียงเนาะลูกค้าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามนะคะ อายุเยอะหกสิบ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ หกสิบ หรือว่าเจ็ดสิบขึ้นไปนะคะ ยกตัวอย่างเนาะสมมุติว่าลูกค้าคนนึงลูกค้าที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะ แล้วก็เฮ้ยตัวเองเนี่ยอายุเยอะแล้วนะเจ็ดสิบอะไรประมาณเนี้ยสามารถคำถามที่ลูกค้าชอบถามเนาะ แม่ค้า ลุงเนี่ยสามารถใช้ได้อีกหรือเปล่าฟีน่าตอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าสามารถใช้ได้โดยที่มันจะไม่มีผลข้างเคียงเลยอะแล้วก็คือคำถามต่อมาอ้าวแล้วใช้ได้แล้วมันจะมีผลข้างเคียงหรือไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ได้แล้วมันสามารถเพิ่มขนาดได้หรือเปล่า อันนี้ส่วนตัวแรกๆการขายการค้าขายของฟีน่าด้วยความว่าฟีน่าพูดสดแบบนี้นะคะ อัดคลิปสดคุยกับตัวเองอะไรแบบเนี้ย แรกๆตอนที่ฟีน่าขายฟีน่าเองก็ไม่กล้าตอบแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่จะบอกว่าพอนานๆครั้งนานๆวันนะคะ ลูกค้าก็จะมีอายุเยอะมากขึ้น นะคะ จะบอกว่า ลูกค้าอายุเยอะรีวิวของฟีน่าเองนะคะรีวิวของลูกค้าที่สั่งกับฟีน่าเองเนาะ เห็นผลจริงเพิ่มขนาดได้จริงหลายคนหลายสิบคนแล้วค่ะที่โทรมาการันตีแล้วก็ส่วนมากลูกค้าจะบอกต่อในกลุ่มเพื่อนนะคะมันก็จะยิ่งตอบโจทย์ว่าเฮ้ยเราขายดีนะการตลาดเราก็ขยายได้อีกอะไรประมาณนี้นะคะ หนึ่งขวดเนี้ยเห็นผลจริงนะคะแต่แนะนำนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากทดลองก็คือสามารถแนะนำว่าทดลองไปเลยนะคะหนึ่งขวด แปดร้อยห้าสิบบาทใครที่เห็นผลนะคะย้ำนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่ใช้แล้วเห็นผลหมดแล้วหนึ่งเดือน เอาตามตรงนะมันก็ต้องมีขวดต่อไปนะคะซึ่งวันนี้แม่ค้าจะมาบอกว่าราคานะคะ หนึ่งหลอดใช้ได้หนึ่งเดือนเห็นผลตั้งแต่หลอดแรกหากว่าคุณใช้ทุกวันนะคะหนึ่งหลอดราคาแปดร้อยห้าสิบบาท ใครที่สนใจสองหลอดนะคะราคาจะลดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทสามหลอดราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทซึ่งกรณีลูกค้าที่สั่งโปรใหญ่ๆนะคะก็คือ แม่ค้าผมอยากได้สามหลอดใหญ่นะก็คือ ในราคา สองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยแม่ค้าจะมีตัวแถมเป็นอาหารเสริมนะคะอาหารเสริมอาหารเสริมยาอึดทนนานอะไรประมาณนี้นะคะฟรีไปเลยมูลค่าสี่ร้อยบาทนะคะสำหรับราคาที่แม่ค้าแจ้งไปเนี่ยสำหรับโอนก็คือส่งฟรีแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางจะสั่งหนึ่ง สอง สามขวดแล้วแต่ ค่าเหมาเหมาค่าเก็บเงินปลายทางเหมาจ่ายเพียงแค่ห้าสิบบาทโอเคเนาะคะโอเคเนาะก็คือตัวนี้เป็นน้ำมันอูฐน้ำมันนวดเพิ่มขนาดนะคะแปดร้อยห้าสิบบาทนะ แล้วก็อีกทางหนึ่งนะคะสำหรับลูกค้าที่มีความต้องการอยากจะบำรุงร่างกายของตัวเองไม่แข็งไม่อึดไม่ทนอันนี้ฟีน่าไม่ได้มาแบบว่าบูลลี่หรือว่าอะไรฝ่ายชายนะคะ อย่างที่ฟีน่าเคยพูดหลายคลิปแล้วว่าฟีน่าเองก็มีประสบการณ์ก็คือสามีอ่ะเขาก็มีปัญหาของเขาเหมือนกันซึ่ง ถ้าถามว่ากรณีไหนก็คือยอมรับเลยว่าแกก็มีมีส่วนหนึ่งที่เสร็จเร็วหลังเร็วอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็พอได้มาเจอตัวนี้บอกเลยกินแล้วมันทำให้แข็งตัวเร็วอึดทนนานบำรุงร่างกายบำรุงเลือดทุกอย่างเลยนะคะสินค้าชูอาหารเสริมผู้ชายมีอย.ของแท้นะคะแม่อย่างที่แม่ค้าบอกแม่ค้าเป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนจำหน่ายนะคะสต็อกก็เยอะด้วยนะคะ หนึ่งกล่องนี้นะคะราคาหนึ่งหนึ่งกล่องนะคะปริมาณสิบแคปซูลเป็นเม็ดแคปซูลแบบนี้นะคะ ย้ำนะคะวิธีกินมันไม่ได้ยากคือคนเราจะมีการบ้านเวลาไหนก็ได้เช้าเที่ยงเย็น ก่อนนอนแล้วแต่คนเรามีการบ้านไม่เหมือนกันเวลาไม่เท่ากันเนาะ จะกินเวลาไหนก็ได้แต่ทางที่ดีนะคะแนะนำว่าให้กินเนี่ยตอนที่ท้องว่าง มันจะเห็นผลเร็วกว่าลูกค้าเข้าใจไหมคะมันจะเห็นผลเร็วกว่านะคะอันนี้แม่ค้าก็เปิดโอกาสว่าเฮ้ยใครที่มีปัญหาในด้านนี้นะอยากบำรุงร่างกายนะคะ ด้วยความว่าตัวเองเนี่ยไม่แข็งไม่อึดไม่ทนมีปัญหาฟีน่าเชื่อว่าหลายคนมีปัญหาเนี่ยขนาดแม่ค้าเองก็ยอมรับว่าเออสามีตัวเองมีปัญหานะเราก็แก้อยู่อะไรประมาณนี้นะคะ มันไม่ใช่ว่าเป็นข้อเสียอะไรมากเท่าไหร่เพียงแค่ว่าเราเปิดใจนะคะเพราะว่าการที่เราเปิดใจอ่ะมันก็แบบ มันเหมือนยังไงอะเราใช้งานกับเขาตลอดอายุเราก็เพิ่มขึ้นทุกวัน อันเนี้ยมันไม่ใช่โรคอันตรายร้ายแรงนะคะ มันเพียงแค่อยู่กับตัวเรานะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะบอกเลยไม่มี ผลข้างเคียง ไม่มีผลข้างเคียงของแท้นะคะ ไม่มีผลข้างเคียง มีอย.ด้วยปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ แต่แม่ค้าอยากจะบอกไว้เลยนะคะ แนะนำนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่แบบว่า มีโรคประจำตัวเช่นหัวใจความดันเบาหวาน หัวใจความดันเบาหวาน ฟีน่าแนะนำนะว่า ไม่ต้องก่อนดีกว่านะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่มีโรคสามโรคนี้หัวใจความดันเบาหวานก็คือสามารถสอยได้เลยนะคะ กินได้เลย หนึ่งเม็ดก่อนมีกิจกรรมนะคะ เชื่อว่ามันดีหลายแล้วก็ฟีน่าขอยกตัวอย่างนิดนึงนะคะ ลูกค้าของฟีน่ามีเป็นพันๆคนนะคะ มันจะมีลูกค้าคนหนึ่งตอนที่โทรสั่งเนี่ยเขาบอกว่าของของเขาเนี่ย เขาอายุหกสิบนะคะ ไม่แข็งไม่อึดไม่ทน อันนี้ปัญหาของเขานะคะ ปัญหาของแต่ละคนอย่างที่ฟีน่าบอกไปมันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ลูกค้าคนนั้นเขาบอกว่าของเขาไม่แข็งไม่อึดไม่ทนด้วยความว่าอายุเยอะด้วยนะคะ ฟีน่าฟังเนี่ยแรกๆก็คิดว่า เฮ้ย มันอาจจะยากกับ เขากินแล้วมันดีนะฟีน่าเชื่อว่าเขากินแล้วมันจะดี แต่มันอาจจะจะต้องใช้เวลานิดนึง แต่มันไม่เลย คือเขากินหนึ่งเม็ดแล้วพรุ่งนี้เช้า อ่าพรุ่งนี้ตอนเที่ยงแกก็โทรมารีวิวฟีน่าพี่ขอบคุณมากเลย อะไรประมาณเนี้ย เออ มันรู้สึกว่ามันแข็งมันอึดมันทน กลับมาเป็นสิบแปดยี่สิบก็ว่าไป คือบางคนมันเป็นมันเกินคำว่าขอบคุณ กับคนขาย มันเกินคำว่าขอบคุณ มันเกินคำคำบรรยายนะคะ บางคนเขาแบบสรรหายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้นะคะ แล้วมันแล้วมันไม่จูนกัน แล้วมันไม่ได้ช่วยตอบ มันไม่ได้ช่วย มันไม่ได้ตอบโจทย์กับร่างกายของเขานะ อย่างที่แม่ค้าบอกนะคะ คนเรามีเวลาไหนก็ได้ จะกินเช้าเที่ยงเย็นก็แล้วแต่ แต่ทางที่ดีที่สุดนะคะ ฟีน่าแนะนำว่าให้กินตอนที่ท้องว่างหนึ่งเม็ด เรากินดักไว้ก่อนก็ได้ สมมุติว่าเราจะไปรับแฟนอะไรประมาณนี้ อันนี้ฟีน่าขอสมมุติไว้ก่อนนะ ก็คือลูกค้าก็ประมาณนี้แหละ ก็คือ กินหนึ่งเม็ดนะคะ ก่อนที่จะไปรับแฟนกลับจากที่ทำงานนะคะ กินหนึ่งเม็ดไปก่อน แล้วคนเรามันไม่ยาตัวเนี้ยมันไม่ได้จำกัดเวลาว่าเฮ้ยสิบสิบห้านาทีฉันต้องแบบลุยแล้วนะ ครึ่งชั่วโมงฉันต้องลุยแล้วนะ ไม่ใช่เลย เรากินดักไว้ก่อนก็ได้ บางคนพาเป็นเม็ดนะคะ พาแบบตัดเม็ดอะแล้วก็พกพาในกระเป๋าอะเออ ติดรถไว้อะไรประมาณนี้เนาะลูกค้าแต่ละคนน่ารักมากนะคะ มีปัญหาตรงไหนก็สอบถามนะคะ อย่างที่ฟีน่าบอกอะไรที่ว่ามันดีฟีน่าก็บอกว่ามันดีอะไรที่มันด้อยตรงไหนฟีน่าก็จะแจ้งนะคะ อย่างที่บอกไปชูนะคะ มีอย.ของแท้แล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงหนึ่งกล่องมีสิบแคปซูลราคาสี่ร้อยบาท ฟังราคาดีๆนะคะ ราคาที่ฟีน่าแจ้งไปเนี่ย ราคาโอนก็คือส่งฟรี เก็บเงินปลายทางบวกห้าสิบบาทนะคะ จ่ายเหมาห้าสิบบาทหนึ่งกล่องสี่ร้อยบาท สองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบบาท สามกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท สี่กล่อง หนึ่งพั พันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ห้า กล่องนะคะ ยกใหญ่เลยนะ ห้า กล่องราคา หนึ่งพันแปดร้อย บาท ใครอยากได้กี่กล่องสอยมาเลยค่ะ แม่ค้ามีพร้อมส่งมากนะคะ ใครที่สายการบ้านคนเรามีการบ้าน อย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกเนาะ อย่างที่แม่ค้าบอกไปแบบเออแม่ค้าก็มีนั่นแหละแม่ค้าก็มีไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราเป็นแม่ค้าเราไม่ได้มีนะแบบเฮ้ยฉันไม่เคยมีอะไรประมาณนี้มันก็ตอแหลเกินไปนะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมผู้ชายกินแล้วแข็งตัวเร็วอึดทนนานนะคะเบิ้ลรอบได้ด้วยราคาสี่ร้อยบาทอันนี้เป็นตัวของผู้ชายอ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะเป็นอาหารเสริมผู้หญิงเป็นยี่ห้อเดียวกันนะคะเจ้าของแบรนด์เดียวกันซึ่งเนี่ยนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์นะคะ ตัวนี้เป็นอาหารเสริมผู้หญิงชื่อว่ารูนะคะก็คือรูเนี่ย เป็นเม็ดแคปซูลเหมือนกันนะคะเป็นเม็ดแคปซูลเหมือนกันวิธีกินของผู้หญิงเนี่ยก็คือกินหนึ่งเม็ดนะคะกินทุกวันวันละหนึ่งเม็ดนะคะตัวนี้อกฟูรูฟิตกระชับมดลูกอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะผิวสดใสเปล่งปลั่งนะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะจะบอกไว้ว่า ชูนะคะเพิ่มอารมณ์ได้ด้วยยกตัวอย่างเช่นลูกค้าบางท่านนะคะมีปัญหาแบบในในการหลับนอนกับแฟนกับสามียกตัวอย่างนะคะคนอ่าคนเราเป็นผู้หญิงอายุเยอะเพิ่มขึ้นทุกวันนะคะมักจะมีอารมณ์เบื่อหน่ายอะไรประมาณนี้นะคะหันหลังยกตัวอย่างว่าอาสามีภรรยาก่อนอาตอนที่แต่งงานก็หวานหวานอยู่นะคะแล้วก็หลังๆเนี่ยพออายุอ่าเพิ่มขึ้นนะคะ อายุเยอะขึ้นนะคะก็ไม่ค่อยอยากให้มีการบ้านอะไรประมาณนี้นะคะอารมณ์ก็เปลี่ยนไปนะคะ ตัวนี้เปรียบเทียบเสมือนกับว่าคนที่เคยทะเลาะกันแล้วก็นอนหันหลังกันอะไรประมาณนี้แล้วพอกินตัวนี้นะคะบอกเลยความรักกลับมาเหมือนเดิมฟีน่าเชื่อว่ามันจะดีแน่นอนเพราะว่า ฟีน่ากล้าขายยี่ห้อนี้สินค้าแบบนี้นะคะลูกค้ารีวิวเยอะมาก ไม่ดีจริงฟีน่าเองก็คงไม่สต็อกต่อนะคะเนี่ยของหมดฟีน่าก็สั่งต่อนะคะสินค้าดีมากสินค้าตัวนี้ สามีที่รักภรรยานะคะส่วนมากหลายส่วนแล้วหลายคนแล้วเขาจะทำแบบนี้ค่ะ อ่ะของผู้ชายสามกล่องของผู้หญิงห้ากล่องคือของผู้หญิงให้มากกว่าผู้ชายเข้าใจไหมคะเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะผู้หญิงอ่ะเขาก็ต้องบำรุงเข้าใจไหมคะผู้หญิงเขาก็ต้องบำรุงคนเราต้องบำรุงอย่างแม่ค้าแม่ค้าก็ต้องบำรุงนะไม่ใช่ว่าอยู่ทุกวันเนี่ยไม่บำรุงร้อยหลอเลยอะไรประมาณนี้นะคะคนเราก็ต้องบำรุงเนี่ยนะคะเขาเรียกว่าคนที่รักตัวเองจริงๆนะคะดูแลร่างกายตัวเองจริงๆนะคะรักสามีก็ดูแลไปรักอารักฉันรักร่างกายรัก ภรรยารักตัวเองนะคะแต่งตัวสวย ให้สวยจากภายในสู่ภายนอกนะคะตัวนี้เพิ่มอารมณ์ได้ด้วย เดี๋ยวมีวิธีนะคะว่าเพิ่มอารมณ์ในด้านไหนอะไรประมาณนี้บอกเลยตัวนี้นะปลอดภัยมีอย.นะคะมีอย.
มีอย.ปลอดภัยไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ตัวนี้เด็ดมากนะคะใครลองแล้วติดใจนะคะใครลองแล้วติดใจนะคะหนึ่งกล่องเหมือนเดิมเลยหนึ่งกล่องเนี่ยละหนึ่งกล่องมันจะมีสิบแคปซูลราคาสี่ร้อยบาทเหมือนกันนะคะราคาหนึ่งกล่องสี่ร้อย สองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบ สามกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วนะคะอาหารเสริมผู้หญิงอ่าผู้หญิงนะคะขอโทษ อาหารเสริมผู้หญิงกับผู้ชาย ลูกค้าสามารถแจ้งว่าอยากได้อาหารเสริมผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งอะไรประมาณนี้ได้เลยนะคะ สามีหนึ่งภรรยาหนึ่งนะคะกินกินคู่กันอะ เด็ดมากนะคะเอาจริงๆแม่ค้าไม่ได้มาขายความลามกนะแต่มันเป็นรีวิวที่อ่าลูกค้าหลายท่านนะคะบอกว่าเฮ้ยขายไปเลยอะไรประมาณเนี้ยมันดีมากอะไรที่ดีเราก็ต้องบอกว่าดีนะคะอาหารเสริมผู้ชายกินหนึ่งเม็ดก่อนมีการบ้านนะคะอาหารเสริมผู้หญิงกินวันละหนึ่งเม็ดนะคะบอกเลยเสริมอารมณ์กันทั้งคู่เลยนะคะใครอยากได้เป็นเซตผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งผู้หญิงสองผู้ชายสองแล้วแต่แจ้งมาแจ้งมาได้เลยราคาสามารถผสมกันได้นะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่หนึ่งกล่องสี่ร้อย สองกล่องเจ็ดร้อยห้าสิบ สามกล่อง หนึ่งพันหนึ่งร้อยนะแล้วก็สี่กล่อง หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ห้ากล่อง หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ บอกเลยราคาเนี้ยโอนส่งฟรีเก็บเงินปลายทางก็คือบวกห้าสิบบาทนะคะใครอยากได้ในด้านเพิ่มอารมณ์นะคะหรือบำรุงร่างกายแนะนำว่าตัวนี้เลยแต่ถ้าใครที่อยากได้แบบน้ำมันนวดน้ำมันอูฐน้ำมันนวดเพิ่มขนาดนวดแล้วเพิ่มขนาดจริงๆนะไม่ได้โกหกนะเอาตรงๆนะไม่ได้โกหกนะกล้าขายขนาดนี้แล้วก็เปิดหน้าด้วยนะคะ น้ำมันอูฐน้ำมันนวดเพิ่มขนาดราคาแปดร้อยห้าสิบบาทลูกค้าอยากได้สั่งสั่งคู่แบบนี้สั่งผสมกันได้หากว่าโอนก็คือมันจะไม่มีค่าส่งเลยนะคะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยบวกค่าส่งห้าสิบบาทโอเคเนาะ โอเคฝากไว้ด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะ ดูแลตัวเองหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะปัตตานีนะคะฟีน่าปัตตานีนะคะใครที่สนใจเออลืมไปใครที่สนใจนะคะสั่งซื้อนะคะแจ้งที่เบอร์โทรโทรมาตามที่อ่าโทรตามเบอร์ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สามย้ำนะคะศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ สาม เก้า ไม่ใช่สิศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สาม สอง สาม ฟีน่าปัตตานีค่ะสวัสดีค่ะ